สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยก 77 ครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้โดยนี้3คู่เนี่ยเป็นอุ่นเครื่อง1คู่กับอีก2คู่นี่จะมาจากยูฟ่าเนชั่นส์ลีก คู่แรกเราไปดูอุ่นเครื่องก่อนเวลา 17:30 น.ครับไปดูญี่ปุ่นครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางบราซิลเดี๋ยวที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นบราซิลชนะ3-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับพอกันเลยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยชนะ4เสมอ1ครับเกมล่าสุดเอาชนะปารากวัยมา4-1ครับส่วนทางบราซิลเนี่ยชนะ4เสมอ1เหมือนกันนะครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะเกาหลีใต้มา5-1ถึงบ้านเกาหลีเลยนะฮะ ไปดูกันตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับญี่ปุ่นวันนี้เกมรับจะมีทางมายะโยชิดะครับตรงกลางวัตรุเอนโดโดยหน้าเป้าจะเป็นทางทาคุมิอาซาโนะครับส่วนทางบราซิลข้างหลังเตียโกซิลวาครับตรงกลางเฟร็ดแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางริชาร์ลิซอนครับต้องบอกญี่ปุ่นเนี่ยแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ผมมองว่ายังดูงงอยู่ในเรื่องการจัดตัวผู้เล่นนะครับเพราะว่าดูแล้วตัวผู้เล่นเนี่ยคุณภาพพวกเขาเป็นรองทางบราซิลแล้วต้องมาเจอกับบราซิลที่แข็งแกร่งและดูเอาจริงทุกทีทุกเกมนะครับก่อนจะถึงบอลโลกนะครับแล้วก็ ผมมองว่าเกมรุกพวกเขาเนี่ยมีมาจากทุกทางเพราะฉะนั้นดูแล้วเพื่อความเชื่อมั่นก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์สำคัญผมว่าบราซิลจะเน้นที่สุดและจะเอาชนะญี่ปุ่นได้ในวันนี้3-1ครับคู่ที่2เราไปดูที่เนชั่นส์ลีกในลีก A กลุ่ม1ในเวลา 1:45 นะครับไปดูออสเตรียครับทีมจ่าฝูง วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับเดนมาร์กทีมรองจ่าฝูงครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเดนมาร์กเอาชนะ1-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับออสเตรียชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดสุดยอดนะครับเอาชนะโครเอเชียมา3-0เปิดตัวรังนิกนะครับส่วนทางเดนมาร์กเนี่ยชนะ3แพ้2แต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะฝรั่งเศสมาได้2-1แบบสุดยอดเลยนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้โครเอเชียในข้างหลังจะเป็นทางเควินดินโชครับในแนวรับครับตรงกลางจะเป็นทางอันเดรสไวมันโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาโกอานาโตวิชครับส่วนทางเดนมาร์กเนี่ยข้างหลังยานิกเวสเตอร์การ์ดครับตรงกลางคริสเตียนเอริกเซนวันนี้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอันเดรสคอนเนวิอุสครับก็ต้องบอกว่าออสเตรียเป็นโค้ชแล้วดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าคุณภาพทีมตัวผู้เล่นและแท็กติกต้องบอกว่ายังดูเป็นรองทางเดนมาร์กนะครับเพราะว่าเดนมาร์กเนี่ยลงตัวกว่าครับในแง่ของทีมนะครับแล้วก็วันนี้ได้อีริกเซนกลับมาเนี่ยเพิ่มมิติในแนวรุกของพวกเขาได้มากเลยนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมแล้วผมมองว่าเดนมาร์กดูดีกว่าแล้วน่าจะบุกมาชนะออสเตรียที่ยังลูกผีลูกคนได้ถึงบ้าน2-1ครับคู่ที่2อยู่ในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกเหมือนกันในลีก A กลุ่ม1นะครับในเวลา 1:45 ไปดูโครเอเชียครับทีมอันดับ4ของกลุ่มนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฝรั่งเศสทีมอันดับ3ของกลุ่ม โดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นฝรั่งเศสเอาชนะ2-1นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับโครเอเชียชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดแพ้ทางออสเตรียมาอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ 3-0 นะครับส่วนฝรั่งเศสเนี่ยชนะ4แพ้1แล้วก็เหมือนกันครับเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าแพ้เดนมาร์กมา2-1นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโครเอเชียวันนี้ข้างหลังจะมีทางโดมากอยวีด้าครับตรงกลาง มาเตโอโควาซิชโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโยซิป เบรคาโลนะครับส่วนทางฝรั่งเศสข้างหลังจะมีทางวิลเลียมซาลิบาครับตรงกลางเอ็นโกโลกองเต้โดยหน้าเป้าจะเป็นทางคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับก็ต้องบอกว่าโครเอเชียแพ้ยับมาเกมล่าสุดนะครับแต่ว่าแล้วก็ดูว่าพวกเขาเนี่ยทีมผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะผ่านจุดสุดยอดมาอายุมากๆกันเยอะแล้วนะครับต้องเจอฝรั่งเศสที่ตัวผู้เล่นยังเป็นระดับ world class ครับแม้ว่าจะแพ้ในเกมล่าสุด พลาดเกมก่อนวันนี้ผมมองว่าฝรั่งเศสของเดชองจะเน้นสุดๆแน่นะครับแล้วผมมองว่าต้องทำให้ได้เดี๋ยวผมมองว่าคู่นี้ที่สุดแล้วฝรั่งเศสจะบุกมาชนะทางโครเอเชียได้ถึงบ้าน2-1ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมนี้ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ญี่ปุ่นครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางบราซิล 1-3 ครับคู่ที่2ครับในเนชั่นส์ลีกเนี่ยออสเตรียครับจะเล่นในบ้านแพ้กับเดนมาร์ก 1-2 และคู่สุดท้ายครับในเนชั่นส์ลีกลีก A กลุ่ม1เนี่ยจะเป็นทางโครเอเชียครับเปิดบ้านแพ้กับทางฝรั่งเศส1-2ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากให้กำลังใจพวกเราเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับพวกเรานะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ